โชว์ที่อิตาลีที่เราไป
ออน เอาเงินให้ฉันสักเก้าหมื่นดิ
อืม ฉันมีเงินสดอยู่แสนหนึ่งพอดี เธอเอาไปใช้ก่อนนะ
ขอบใจมากเลยนะเพื่อนรัก ถ้างั้นฉันไปก่อนนะ
เออนุ้ย แกจะไม่ทำสัญญากู้ยืมไว้ก่อนล่ะ
นี่ เราสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนรักกันนะ จะทำสัญญากู้ยืมเงินไปเพื่ออะไรอ่ะ ไปละ
ไป ว่าไงนะแก
อ๋อ ตรงนี้ไงเนี่ยเออเนี่ย ที่ไปวัน นาฬิกาแกสวยนะเนี่ยโอ้ย
<laughs> เพิ่งไปถอยมาใหม่
ยังไง โอ้ย <laughs> เลิศเลิศเดี๋ยวไปตามบ้าง
ออน ฉันขอยืมรถแกไปขับหน่อยสิ พอดีว่าน้องชายฉันเนี่ยเขาจะไปสู่ขอแฟนสาว ฉันก็เลยจะขับรถแกเนี่ยไปรับเจ้าสาวอะ
แล้วทำไมแกไม่ใช้รถแกล่ะ
ตายละ นี่ รถฉันเนี่ยมันเก่าซะขนาดนั้น ขืนขับไปนะก็อับอายขายขี้หน้าเขาเปล่าๆ เอารถแกไปนี่แหละดีแล้ว ฉันเนี่ยก็จะได้ได้หน้าด้วยไง
ได้ เออเตย แกเอารถของฉันไปล้างให้หน่อยสิ ล้างให้สะอาดๆด้วยล่ะ นุ้ยเขาจะเอาไปรับเจ้าสาวน่ะ
ได้เลยไม่มีปัญหา
เออเตย ล้างเสร็จอะแกอย่าลืมเติมน้ำมันให้เต็มถังด้วยนะ
อืมได้สิไม่มีปัญหาแก
มันต้องแบบนี้สิ ถึงจะเป็นเพื่อนรักของฉัน เตย เธอกำลังจะไปหาออนใช่ปะ
อืมใช่มีอะไรเหรอ
อ่ะ ฉันเอารถมาคืนออนอ่ะ ฉันใช้รถออนเขาเสร็จละ ฉันฝากแกเอากุญแจรถไปคืนออนหน่อยนะ
ได้
อ๋อ นี่ยังมีอีกเรื่องนึง นี่ เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากน้องชายฉันที่ให้กับออนเขาอะ ที่ออนเขาให้น้องชายฉันยืมรถไปรับเจ้าสาว ฉันฝากแกเอาไปให้ออนด้วยนะ
ได้สิไม่มีปัญหา
งั้นฉันไปก่อนนะ
อืม ออน
อ้าวเตย นั่งก่อนสิ เออเตย นุ้ยเขาฝากกุญแจรถไว้ที่แกใช่ไหม
อืมใช่ อ่ะ เออออน รถของแกเนี่ยสกปรกมากเลยนะ ฉันว่าจะเอารถไปล้างให้แกสักหน่อยอะ แต่พอฉันขึ้นรถนะปรากฏว่า น้ำมันหมดถังแล้วอ่ะ
อะไรนะ น้ำมันหมดถังเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิ ฉันเห็นในรถแกมีซองไว้ซองหนึ่งอะ อ่ะ แกเอาไปเลยนะ นุ้ยเขาน่าจะฝากไว้ให้แกนี่แหละ
นุ้ยนี่แอบเซอร์ไพรส์ฉันอยู่เรื่อยเลย
แก ไม่ลองแกะดูข้างในหน่อยเหรอ
ทำไมเป็นซองเปล่าล่ะ
แล้วแกอยากให้ข้างในเนี่ยมันมีอะไรเหรอ นี่ วันๆแกคบเพื่อนแบบไหนกันเนี่ยใช้ไม่ได้สักคนเลย
เออ พอเถอะอย่าไปพูดถึงเขาเลย เราไปทำธุระของเรากันเถอะ ไป
ออน เอารถแกมาให้ฉันยืมใช้หน่อยสิ
เออ ฉันไม่มีให้แกยืมหรอกเพราะว่าฉันขายไปแล้วอะ
ฮะ แก แกขายรถแกแล้วงั้นเหรอ นี่แกขายไปแล้วแล้วฉันจะขับอะไรอ่ะ ถ้าแกไม่มีรถให้ฉันยืมแล้วเนี่ย งั้น ฉันขอตัวกลับก่อนนะ ไว้แกมีรถเมื่อไหร่ฉันค่อยมาใหม่
อะไรอ่ นี่ เพื่อนภาษาอะไรของแกเนี่ยออน พอได้ยินว่าแกลำบาก ก็ชิงหนีอย่างไวเลยอะ
จะโทษเขาได้ไงล่ะ ถ้าจะโทษก็ต้องโทษตัวเองเนี่ยแหละที่บริหารเงินผิดพลาดจนทำให้หมุนเงินไม่ทันอ่ะ เออเตย ฉันได้ข่าวว่าแกเพิ่งทำโปรเจกต์ใหญ่สำเร็จไปงานหนึ่งไม่ใช่หรอ แกเอาเงินมาให้ฉันยืมหน่อยสิ
อ่ะ โธ่ออน แกก็รู้ว่าว่าสามีของฉันเนี่ยเขาเคี่ยวขนาดไหนอะ เงินที่ฉันหามาได้ทุกบาทเนี่ยนะ เขาก็เอาไปหมดเลยอะ กว่าฉันจะได้ใช้แต่ละบาทนะฉันต้องขอแล้วขออีกอะ ออน งานเนี้ยฉันช่วยแกไม่ได้จริงๆอะ แกลองไปถามเพื่อนคนอื่นดูนะ
อะ ในเนี้ยมีเงินสดอยู่ล้านห้าแกเอาไปใช้ก่อนนะ
นุ้ย ขอบใจแกมากนะ พอดีเลยอะเตยก็อยู่ เดี๋ยวเราไปกินข้าวที่ร้านพี่สาวฉันกันนะ
ไม่เอาอ่ะ ฉันไม่ว่างเดี๋ยวฉันจะต้องไปกับเด็กที่ฉันเลี้ยงเอาไว้อ่ะ อย่าออน ฉันซื้อแว่นตามาฝากแกด้วย อ่ะเอาไป
แว่นตางั้นเหรอ สายตาฉันยังดีอยู่นี่ ทำไมแกต้องซื้อแว่นให้ฉันด้วยล่ะ
นี่แกจำเอาไว้นะ หมาเนี่ยเราทำดีกับมันแค่สามวัน มันก็จะจำเราไปสามปี แต่กับคนบางคนเนี่ย ต่อให้แกทำดีกับมันไปสามปี แต่ขอแค่แกทำไม่ดีกับมันแค่ครั้งเดียวเนี่ย มันก็จะลืมความดีที่แกทำมาตลอด และที่สำคัญเนี่ย คนที่สนิทที่สุดนี่แหละ ที่มันชอบแทงข้างหลังเรา เพราะว่ามันรู้ไงว่าแทงตรงไหนแล้วเราจะเจ็บที่สุด
นี่นุ้ยแกพูดแบบนี้หมายความว่าไง
ทำไม ยังไม่ได้เอ่ยชื่อเลย จะร้อนตัวทำไมหรอ หน้าวายหลังหลอก แต่กับคนบางคนเนี่ย ต่อให้แกทำดีกับมันไปสามปี แต่ขอแค่แกทำไม่ดีกับมันแค่ครั้งเดียวเนี่ย มันก็จะลืมความดีที่แกทำมาตลอด